เมื่อโลกยังหมุนไป อย่าหวังว่าอะไรจะเหมือนเดิม โลกใบนี้ได้มอบบทเรียนที่มีค่าที่สุดให้กับเรา ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่การดับลง ก็คือยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ควรที่จะวางใจไว้ตรงกลาง อย่ายึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใดมากจนเกินไป เพราะมันจะเป็นที่มาแห่งความทุกข์ วางใจไว้ตรงกลางได้ ไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งใด มองเห็นสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ เป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องเข้าใจ และเอาใจไปคิดตามว่า นั่นคือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสรรพสิ่ง แล้วใจเราจะไม่ทุกข์กับสิ่งใด จิตที่หนักแน่น มั่นคง มองเห็นทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาได้ จึงเป็นจิตที่ขึ้นชื่อว่าฝึกดีแล้ว ก็เจริญธรรม